ที่เรา อยากที่เห็นไหมจะกดดันตัวเองไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะอยากให้ตัวเองเป็นคนดีเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้เลยที่เราคุยกันอยากเป็นคนดีอยาก transform อยากเปลี่ยนแปลง อยากดึงสิ่งดีๆเข้ามาพวกนี้ทั้งหมดอ่ะมันคือกับดักอีกหนึ่งอันที่ว่าเราเอาความดีเนี่ยครอบตัวเราเองแล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปเห็นไม่เคยได้รักทุกเสี้ยวส่วนจริงๆไม่ว่าจะ dark side light side เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วถูกไหม อีกหนึ่งอันในเรื่องของพลังงานนั่นคืออะไร เราลองดูสิว่า เราบีบบังคับตัวเองไหม บีบไหม เราทำร้ายตัวเองไหม เรากดดันตัวเองไหม ไปไปมามาเราด้อยค่าตัวเองไหมว่าทำไมวันนี้เรายังทำไม่ได้เลยเนี่ยเราอยาก transform เราอยากเป็นคนดีเนี่ย มึงทำไม่ได้วะแค่นั่งสมาธิยามเช้ายังทำไม่ได้เลย เราก็ผิดหวังในตัวเองเห็นไหม พลังงานเราก็จะด้อยค่าลงเรื่อยๆนั่นคือสาเหตุค่ะเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ authentic จริงๆเราไม่ได้ acceptance ยอมรับทุกๆเสี้ยวส่วนไม่ว่าจะ dark side พลังฝั่งมืดหรือพลัง light side ฝั่งสว่าง แล้วเราก็บีบบังคับเขาว่ากูไม่อยากได้ไอ้ฝั่งไม่ดีกูจะเอาแต่ฝั่งดีเท่านั้นเนี่ยคือพลังงานของการบีบบังคับทั้งหมด เมื่อเราบีบบังคับ พลังงานเราก็จะเริ่มรู้สึก หดสั้นลงด้อยค่าตัวเองเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนี่คือสาเหตุ จำ Echo Cycle ได้ไหม เราทำกับตัวเองยังไง เราด้อยค่าตัวเองเห็นปะเรากดดันตัวเองเห็นปะ เราด่าตัวเอง เราไม่ได้รักตัวเอง เราบีบบังคับตัวเองทุกอย่างเลย สังเกตเราดึงใครเข้ามาคะ เราดึงหัวหน้าแบบไหนเข้ามาคะ ด้อยค่าเราไหมด่าเราไหม ไม่เคยให้เกียรติเราไหมและเราเคยให้เกียรติตัวเองไหม หัวหน้าที่ว่าเราสารพัดเราว่าตัวเองเราด้อยค่าตัวเอง มันคือพลังงานที่มันสะท้อนกลับทั้งหมดค่ะนั่นคือเราเป็นคน create พลังงานนี้ขึ้นมาเอง ที่เราทำร้ายตัวเราเองนั่นคือสาเหตุค่ะว่าทำไม ข้างนอกเขาถึงทำกับเราแบบนี้มันสะท้อนกลับแบบนี้งอน สิ่งที่เราจะออกจากลูปในเรื่องนี้ได้เนาะ ถ้าเรายังออกไม่ได้จินตนาการสิว่าเราจะเจออะไรอีกเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกถูกปะ ด่าว่าด้อยค่าไม่เห็นหัวนู่นนี่นั่นค่ะ บีบบังคับเนี่ยก็เหมือนกับที่เราทำกับตัวเองเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราต้องเจอแบบนี้อีกเหรอถูกไหมเปลี่ยนพลังงานใหม่ชิปพลังงานใหม่ ส่งไวฟ์ดีๆออกมาใหม่ just อะไร accept ยอมรับ กล้าเผชิญทุกๆความกลัวและยอมรับทุกๆเสี้ยวส่วนไม่ว่าวันนี้จะได้หรือไม่ได้ ก็ลงสูตรเดิมเลยค่ะเมื่อเรายอมรับเห็นไหมเราจะเกิดความเข้าใจตัวเราเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงมือทำกันใหม่ความรักจึงเกิดเห็นไหม สนุกกับทุกๆวันเนี่ยมันจะเกิดการทำงานที่เราสนุก excite มันตื่นเต้นกับงาน นั่นเนี่ยค่ะความสงบสุขภายในจะเกิดเมื่อเราทำไว้แบบนี้เนาะ small win ทีละเล็กละน้อยในทุกๆวันเดี๋ยวพลังงานเราก็จะเกิดขึ้นออร่าหัวใจกับสมองเชื่อมเข้าหากัน Heart and Brain Coherent มันพอมันสัมพันธ์กันมันสอดคล้องกัน พลังเราจะเกิด magnetic field คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งกระแสออกไปเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเจอคนที่เป็นแบบนี้เข้ามาหาเราและไอ้คนที่ไม่ใช่ที่พลังงานขั้วเดิมที่เราเคยเป็นเดี๋ยวเขาจะถูกขับออกไปเองค่ะตามกฎของพลังงาน